อ่ะนี่ ใครที่อยากได้ของดีนะ เอาไปใช้ ต้องหาต้องมีของดีใช้ช่วงนี้นี่ เหรียญ มังกรคู่เหนือดวงนะของ หลวงปู่ฉิมพลีเนี่ยเอาไปใช้นี่หลวงปู่อายุ100 กว่าปีแล้วนะเนี่ยนะ ของดี ปลุกเสกดี300 บาทรวมส่งก็เรียกว่า ส่งฟรีนั่นแหละ300 บาทเนี่ยนะปี62สร้างมาเหรียญมังกรคู่เนี่ยนะเป็นเหรียญที่เอาไว้หนุนดวง สร้างน้อยเนี่ย มีอะไรอ่ะ มีทองแดง ผิวไฟแล้วก็ทองแดงรมดำด้านหลัง นะด้านหลังเป็นยัน นี่ เห็นไหม อยากให้ใช้ของดีนะเพื่อที่จะช่วย ส่งเสริมสนับสนุนยกระดับนะเพราะว่าจริงๆนะคนเรานะ่ะ ดวงของเราเนี่ยมัน7 วันนะจันทร์พุธจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย มันมีวันซวยอยู่วันหนึ่งเขาเรียกว่าวันปรุ วันปรุเนี่ยคือทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะจับอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวหมดเพราะฉะนั้นเคยเห็นไหมว่า เอาง่ายๆ ไอ้ทีมฟุตบอลไอ้ที่ นะที่จะตกชั้นอยู่ลอมมาล่อแล้วตอนนั้นน่ะนะที่อังกฤษน่ะใช่ไหมแล้วเจ้าคุณธงชัยเนี่ย ไปทำพิธีนะเอาดวงของท่านน่ะเอาบารมีของท่านน่ะไปช่วยส่งเสริมอ่ะทำให้ไอ้ทีมไอ้จิ้งจอกสยามน่ะนะ มันกลับมาพลิกเป็นแชมป์ได้อ่ะท่านคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรฝรั่งมันยังงงเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น หาของดีไว้ใช้อุ่นใจสบายใจโอเควันนี้ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะปฏิปทาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเพื่อนๆได้ฟังแล้วนะก็จะรู้ซึ้งถึง พลังด้านบวกแล้วจะนึกถึงแค่นึกถึงท่านท่านก็จะมาหาจะมาช่วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่เพื่อนๆคนพันเอ็กอ้าว มาเราก็มาตั้งจิตถึงหลวงพ่อจงกันหน่อยนะครับ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้กุศลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้ด้วยกันกับฉันเถิดสาธุ โอ้ยท่านโก ปฏิปทาของหลวงพ่อจงขนาดนี้จะมาถามว่าหลวงพ่อท่านดีไหม นะ ก็ลองคิดกันเอาเองนะ นะแล้ว ก็ รับศีลรับพรนะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโรวัฒนติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุหาพระแท้ให้ได้นะ แล้วก็เอามาเสริมบุญเสริมบารมีตัวเอง แขวนพระวัตถุมงคลน่ะหลวงปู่ดูก็บอกแขวนวัตถุมงคลเนี่ยดีกว่าแขวนอัปมงคลรู้เปล่าใช่ไหมมีของดีติดตัวยังไงยังไงก็อุ่นใจครับสวัสดีครับ